แมนนี่ ปาเกียว อกหักไปโอลิมปิก 2024 ที่ปารีส โดยล่าสุดนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ IOC ได้ออกข้อกำหนดจะไม่เพิ่มเพดานอายุมากกว่า 40 ปีแน่นอนแล้ว ซึ่งทำให้แมนนี่ ปาเกียว อดีตแชมป์โลก 8 พิกัดรุ่น ที่เขาแขวนนวมเมื่อปี 2021 หลังจากเขาแพ้คะแนนให้กับทางยอเดนิส อูกัสไป และในครั้งนี้แมนนี่ ปาเกียว เขาก็อกหักถูก IOC ปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดทางด้านอายุที่ 40 ปี ซึ่งทำให้แมนนี่ ปาเกียว ซึ่งปัจจุบันเขามีอายุถึง 45 ปี ต้องอกหักไป ตอนแรกแมนนี่ ปาเกียวมีความหวังที่จะผ่านรอบคัดเลือกอีก 2 รายการที่เหลือ ซึ่งจะมีการจัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีและประเทศไทย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และพฤษภาคม แต่ท้ายที่สุดนั้นทาง IOC ก็ปฏิเสธที่จะเพิ่มอายุทำให้เรื่องนี้ของทางแมนนี่ ปาเกียวนั้นหมดไปนั่นเอง